สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานกับดิฉันนิติรัตน์บัวจันทร์ค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาทาง Komchadluek tv ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอยากให้ผู้ที่ป่วยเป็นโรคไตหรือว่ามีคนในครอบครัวที่ป่วยเป็นโรคไตได้ติดตามรายการของเราในวันนี้ค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้ประกันตนนะคะ ทีมงานของเราลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วค่ะ สาขาเสริมมิตร มีวิธีการรักษาผู้ป่วยโรคไตด้วยวิธีใหม่ แล้วก็การดูแลสุขภาพของผู้ป่วยโรคไตกันมาฝากกันคุณผู้ชมด้วย ติดตามกับคุณปรีชา เพาะพูนค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมปรีชาพ่อพูนและทีมงานสถานีประกันสังคมครับเดินทางมาที่ซอยสุขุมวิท 39 ครับมาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับภายในสาขาพร้อมมิตรนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยปัญหาในเรื่องของการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะครับว่าจะมีการรักษาอย่างไรซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้ครับก็มีวิธีการรักษาอีกแบบหนึ่งครับจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้น 4 ของโรงพยาบาลบ้านแพ้วสาขาพร้อมมิตรครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญครับในเรื่องของโรคไตการรักษาโรคไตครับตอนนี้เราเจอคุณหมอแล้วครับคุณหมอสวัสดีครับ แพทย์หญิงปิยธิดาจึงสมานนะครับถือว่าเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโรคไต
จ้ะค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้ผมต้องขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับว่าปัญหาโรคไตเนี่ยฮะ
ค่ะ
เกิดจากอะไร
อ๋อค่ะส่วนใหญ่แล้วโรคไตที่ทางศูนย์ดูแลอยู่เนี่ยเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะคะคือกลุ่มผู้ป่วยที่มีหน้าที่ของไตเนี่ยเหลือต่ำกว่า 10% ลงมาเนาะซึ่งกลุ่มนี้สาเหตุหลักในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเนี่ยคือโรคเบาหวานแล้วก็ความดันโลหิตสูงเป็นส่วนใหญ่เลยที่เป็นสาเหตุของไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายในปัจจุบันค่ะค่ะ
นี้ถือว่าน่ากลัวไหมฮะตรงนี้
ถ้าก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระบบมันเนี่ยหมายถึงว่าการรักษาเนี่ย เรียกว่าการบำบัดทดแทนไตเนี่ย จำเป็นต้องได้รับการรักษาตลอดชีวิตเพราะเป็นเหมือนการเอากระบวนการการรักษาเข้ามาทำหน้าที่ทดแทนไตที่เสียหายไปแปลว่าถ้าเกิดเราไม่มีกระบวนการนี้ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะเสียชีวิตในค่าเฉลี่ยประมาณ 3-6 เดือนค่ะ
3-6 เดือนคือเสียชีวิต
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดหมายถึงว่าไม่มีการรักษาที่ดี
ถ้าเราไม่ได้บำบัดทดแทนไตคือการฟอกเลือดด้วยเครื่องล้างไตทางช่องท้องหรือปลูกถ่ายไตเนี่ยผู้ป่วยส่วนใหญ่จะเสียชีวิตในค่าเฉลี่ยดังกล่าวนี้ค่ะค่ะค่ะ
แล้วตรงนี้เองเนี่ยวิธีการนะฮะใน
ค่ะ
ผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาลนะครับคุณหมอมีการแนะนำยังไงบ้าง
ค่ะ
อันดับแรกเลยฮะ
อ๋อค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนไข้ที่นี่เนี่ยเนื่องจากที่นี่เนี่ยเป็น ศูนย์ที่เหมือนรับส่งต่อนะคะทำให้จริงๆแล้วจะต้องมีคุณหมอโรคไตที่ดูแลอยู่ที่โรงพยาบาลต้นสังกัดของผู้ป่วยนะคะเป็นผู้ดูแลแล้วก็วินิจฉัยก่อนว่าเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้วก็ถึงจะส่งมาเพื่อที่จะได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับทางเลือกในการบำบัดทดแทนไต การได้รับคำแนะนำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการแนะนำให้รู้จักการบำบัดทดแทนไตทั้ง3วิธีไม่ว่าจะเป็นการปลูกถ่ายไตฟอกเลือดด้วยเครื่องหรือล้างไตทางช่องท้องค่ะเพื่อให้คนไข้เนี่ยพอเข้าใจถึงกระบวนการขั้นตอนการรักษาซึ่งเป็นการรักษาที่ ต้องต่อเนื่องตลอดชีวิตแล้วก็จะได้เข้าใจถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องรับทราบถ้าหากเลือกสิทธิ์การถ้าอยู่ในสิทธิ์ไหนการรักษาแบบไหนที่อยู่ในสิทธิ์ที่ครอบคลุมค่ะ
แล้วนี้ที่มานั่งเมื่อสักครู่เห็นผู้ป่วยเยอะแยะนี่คุณหมออธิบายเรื่องอะไรให้
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะอธิบายอยู่ใน3ส่วนนะเนื่องจากว่าผู้ป่วย ส่วนใหญ่ในประเทศไทยที่เป็นประชากรไทยส่วนใหญ่แล้ว48ล้านคนนี่คือผู้ป่วยบัตรทองเนาะมีสิทธิประกันสังคมประมาณ10ล้านคนแล้วก็สิทธิสวัสดิการข้าราชการน่าจะอยู่ที่ประมาณ6ล้านคนเนาะ ดังนั้นเนี่ยเนื้อหาที่เราเหมือนที่จะชี้แจงในส่วนแรกก็เหมือนจะเข้าใจให้เขาเข้าใจถึงกระบวนการที่ว่าการบำบัดทดแทนไตที่จะได้รับเนี่ยเป็นสิทธิประโยชน์ที่ครอบคลุมเหนือขึ้นมาจากสิทธิการรักษาปกติซึ่งภาครัฐเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของ สิทธิหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือบัตรทองเนี่ยเพิ่งมามีนโยบายในการดูแลเพื่อให้คนไข้เข้าถึงสิทธิการบำบัดทดแทนไตในปี51เป็นต้นมาในขณะที่สิทธิสวัสดิการข้าราชการหรือว่าสิทธิประกันสังคมเนี่ยกระบวนการบำบัดทดแทนไตเหล่านี้เนี่ยได้รับการครอบคลุมอยู่แล้วก่อนปี51นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นแรกที่เราคุยให้ฟังก็คงเป็นเรื่องนี้ก่อนพร้อมกับส่วนที่2เนี่ยเนื่องจากว่ากระบวนการล้างไตทางช่องท้องกับฟอกเลือดด้วยเครื่องเนี่ย จะมีประเด็นที่แตกต่างกันโดยเฉพาะในเรื่องของการล้างไตทางช่องท้องที่ผู้ป่วยเนี่ยต้องทำเองที่บ้านทำให้การเล่าให้เขาฟังในครั้งแรกเนี่ยเป็นการทำให้เขาเข้าใจก่อนถึงบทบาทว่าความสำคัญของการที่ตัวผู้ป่วยเองเนี่ยต้อง empower ผู้ป่วยและครอบครัวเพื่อให้เขาเข้าใจว่าการดูแลตัวเองเนี่ยมีจุดดีจุดด้อยยังไงเทียบกับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยซึ่งก็มีจุดดีและจุดด้อยเหมือนกันเนี่ยเขาจะได้นึกภาพออกเวลาที่เขาตัดสินใจในการที่จะเลือก โหมดหรือว่าการบำบัดทดแทนชนิดใดเนี่ยจะได้เข้ากับชีวิตครอบครัวของเขาหรือชีวิตประจำวันของเขามากที่สุดค่ะ
แล้วอย่างการฟอกไตด้วยเครื่องกับการล้าง ตรงเนี้ยแต่ด้วยช่องท้อง
ล้างไตทางช่องท้อง จาก
แตกต่างกันตรงไหนฮะ
จริงๆก็เป็นทั้งสองวิธีจริงๆในแง่ของเขาเรียกว่า ประสิทธิภาพของมันอาจจะไม่ต่างกันเนาะเพราะว่าทำให้ประเด็นทางการแพทย์เนี่ยในแง่ของการเปรียบเทียบเรื่องของอัตราป่วยอัตราตาย ของทั้งสองวิธีนี้เนี่ยในระยะยาวเนี่ยจริงๆยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าวิธีใดดีกว่าวิธีใดค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของหลักการเนี่ยเป็นหลักการเดียวกันเนื่องจากว่าผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้ายเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีการทำงานของไตที่ต่ำกว่า 10% ลงมาเนี่ยทำให้ลักษณะของเสียต่างๆไม่สามารถที่จะ ถูก เอาทิ้งออกไปทางปัสสาวะได้ทำให้ของเสียต่างๆเนี่ยอยู่ในเลือดของผู้ป่วยเยอะ คนไข้เนี่ย จึงต้องมีหน้าที่ทำให้เลือดตัวเองเนี่ยมีของเสียเหลืออยู่น้อยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราฟอกเลือดด้วยเครื่องเนี่ยหลักการของการทำความสะอาดเลือดของคนไข้เนี่ยคือการมาที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะเอาเลือดเนี่ยออกมาไหลผ่านตัวกรอง ให้ตัวกรองเนี่ยเป็นตัวทำความสะอาดเลือดพอเลือดเราสะอาดขึ้นค่อยเอาเลือดคืนคนไข้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ต้องเกิดในสถานพยาบาลหรือศูนย์ไตเทียมเพราะว่าเป็นการเอาเลือดออกมาทำความสะอาดข้างนอก แต่ในขณะที่ล้างไตทางช่องท้องเนี่ยจะเป็นการทำความสะอาดเลือดเหมือนกัน แต่เป็นการทำความสะอาดเลือดโดยที่ไม่ต้องเอาเลือดออกมาข้างนอก เราสามารถใช้น้ำยาล้างไตเนี่ยใส่เข้าไปในช่องท้องผู้ป่วย เพื่อให้เกิดกระบวนการแลกเปลี่ยน โดยใช้เยื่อบุช่องท้องเป็นตัวกั้นระหว่างเลือดที่ไม่สะอาดกับน้ำยาล้างไตทำให้เราสามารถทำความสะอาดเลือดโดยที่ผู้ป่วยไม่ต้องมาโรงพยาบาล แต่ผู้ป่วยต้องเรียนรู้วิธีการที่จะ ปล่อยน้ำยาเข้าท้อง ปล่อยน้ำยาออกในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ครับนอกจาก กระบวนการนี้แล้วเห็นว่ามีในเรื่องของโภช
ค่ะมีโภชนะบำบัด
นาการ ครับผม
ค่ะปกติแล้วในระบบการรักษาไม่ว่าจะเป็นฟอกเลือดด้วยเครื่องหรือล้างไตทางช่องท้องเนี่ยเรื่องโภชนะบำบัดหรือโภชนาการของผู้ป่วยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญค่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ต้องควบคู่ไปกับการล้างไตที่ถูกต้องถึงจะทำให้คนไข้เนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนื่องจากว่าการฟอกเลือดด้วยเครื่องหรือล้างไตทางช่องท้องเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำงานแทนไตได้เต็มร้อยเหมือนคนที่ไตปกติค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วย เหตุผลของมันเนี่ยการที่รับประทานอาหารให้ถูกต้องเนี่ยจึงมีความสำคัญเพื่อให้สอดคล้องไปกับประสิทธิภาพในการเอาของเสียออกที่ไม่เต็มร้อยของทั้งสองวิธีค่ะค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากเดี๋ยวเราต้องเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปดูในเรื่องของการแนะนำอาหารให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
จ้ะ ค่ะค่ะ จ้ะ ได้ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับนอกจากคุณหมอที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตแล้วอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าสำคัญเลยสำหรับผู้ป่วยโรคไตคือจุดตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรครับตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการให้โภชนะบำบัดนะคะสำหรับคนไข้ที่มาล้างไตทางช่องท้องแล้วค่ะ
หมายถึงว่าต้องให้เกี่ยวกับเรื่องอาหาร
ใช่ให้เกี่ยวกับเรื่องอาหารเพราะว่าในขบวนการของการล้างไตทางช่องท้องอะค่ะในเรื่องของการคุมอาหารเนี่ยก็นับว่ามีความสำคัญในเรื่องของการลดภาวะแทรกซ้อนนะคะเพราะว่าคนไข้โรคไตส่วนใหญ่จะมีภาวะบวมนะคะ ภาวะโพแทสเซียมนะคะภาวะฟอสเฟตในเลือดสูงนะคะแล้วก็ภาวะโปรตีนในเลือดต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละคนเนี่ยถ้าเรามีการให้คำแนะนำเรื่องอาหารนะคะเป็นรายบุคคลก็ดีหรือว่าเป็นราย องค์รวมก็ดีนะคะตรงส่วนนี้ก็จะช่วยลดในเรื่องของโรคแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นมาหลังจากที่คนไข้มาล้างไตทางช่องท้องได้ค่ะ
แล้วอย่าง
ค่ะ
เคสแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันฮะ
ไม่เหมือนค่ะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย จะดูในเรื่องของสภาวะ นะคะของร่างกายรูปร่างนะคะเพศนะคะอายุนะคะแล้วก็โรคร่วมที่คนไข้เป็นอยู่รวมถึงผลเลือดที่คนไข้ นำมาในวันนี้ด้วยนะคะถ้าสมมุติว่าผลเลือดของคนไข้เนี่ยมีภาวะโปรตีนต่ำนะคะก็จะแนะนำแตกต่างกันไปหรือว่าโพแทสเซียมในเลือดคนไข้ไม่เท่ากันก็จะแนะนำแตกต่างกันไปนะคะหรือว่าคนไข้เพศชายเพศนี้นะคะสูง160อาจจะได้โปรตีนเท่านี้แต่อีกคนนึงนะคะความสูงไม่เท่ากันการแนะนำเรื่องโปรตีนก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะคะค่ะ
ครับเดี๋ยวเราลองไปดูคนไข้ตัวอย่างสักคนหนึ่งฮะว่า
ได้ ค่ะ
คุณต้องจะช่วยแนะนำยังไงนะครับเชิญ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างสักหนึ่งเคสนะฮะที่
ยกตัวอย่างสักหนึ่งเคส เป็นเคสนี้ก็ได้ค่ะ คุณวสันต์คะ ค่ะก็ตอนที่คนไข้มาพบคุณหมอนะคะเราก็จะมีการประเมินนะคะเรื่องของโภชนาการก่อนดูว่าคนไข้ทานอาหารได้หรือเปล่านะคะดูว่าน้ำหนักของคนไข้ลดลงหรือเปล่านะคะ เราก็จะดูในเรื่องของผลเลือดนะคะของคนไข้ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก่อนที่คนไข้จะมาตรวจพบคุณหมอจะมีการสอนนะคะโดยรวมดูแล้วนะคะก็จะทราบว่าคนไข้เนี่ยจะได้รับในเรื่องของโปรตีนปริมาณเท่าไหร่ต่อ1วันโปรตีนก็คือจะมาจากเนื้อสัตว์กับไข่ขาวนะคะ ถ้าตรงนี้ก็จะแนะนำในเรื่องของการ ดูโปรตีนที่ควรได้รับต่อ1วัน คุณวสันต์สูงเท่าไหร่คะ
สูง165ครับ
สูง165นะคะคือถ้าตรงนี้เนี่ยคุณวสันต์ก็ควรจะได้รับโปรตีนอยู่ที่ประมาณ13ช้อนโต๊ะต่อ1วัน
ตอนหนึ่งวันคือเรากำหนด่มาตรฐานตรงนี้ไว้ให้เลย
ใช ใช่ใช่ตรงนี้เราก็จะกำหนดมาตรฐานเลยสำหรับคุณวสันต์จะอยู่ที่ประมาณ13ช้อนโต๊ะต่อ1วันเพราะฉะนั้นในแต่ละมื้อเนี่ยคนไข้ก็ควรจะได้รับอยู่ที่ประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะนะคะต่อ1มื้อนะคะอันนี้ก็จะถือว่าเพียงพอต่อความต้องการของคนไข้แล้วเพราะว่าในช่วงที่คนไข้มาล้างไตทางช่องท้องอะค่ะจะมีการดึงเอาของเสียออกไปด้วย แต่ก็จะมีการดึงเอาของดีออกไปด้วยตรงส่วนนั้นก็คือโปรตีนนะคะกับโพแทสเซียม ทีนี้เนี่ยพอโปรตีนออกไปเสร็จปุ๊บคนไข้ก็ควรจะได้รับเข้าไปเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยอนาคตถ้าคนไข้ได้รับไม่เพียงพอนะคะกล้ามเนื้อของคนไข้ก็จะค่อยๆฝ่อลีบลงสุดท้ายไม่มีแรงนะคะภูมิต้านทานต่ำก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อก็อาจจะเป็นผลที่ตามมาหลังจากที่คนไข้มาล้างไตทางช่องท้องแล้ว
ครับถ้าเกิดคนไข้อาการดีขึ้น
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ปริมาณอาหารเพิ่ม
ถ้าเป็นในเรื่องของโปรตีนเราจะดูก่อนว่าถ้าสมมุติคนไข้ทานเท่านี้แล้วแต่ค่าอัลบูมินหรือค่าโปรตีนของคนไข้ไม่ขึ้นนะคะตรงนี้ก็จะแนะนำให้รับประทานเพิ่มขึ้นแต่ว่าเราก็จะต้องดูจากในเรื่องของอาหารตรงส่วนอื่นด้วยนะคะในกลุ่มของข้าวแป้งนะคะในกลุ่มของ ผักผลไม้นะคะในกลุ่มของน้ำมันที่คนไข้ควรจะได้รับด้วยว่าเขาได้รับเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าถ้าพลังงานเขาได้รับไม่เพียงพอนั่นหมายถึงไขมันนะคะส่วน